ดอก เอาชนแก้ว
แต่มันต่อยกันอย่างเงี้ยมันยังไม่มันมันยังไม่เป็นไรเข้าใจว่ามันไม่ใช่ใช้ไม้ใช้ปืน
สัตว์กูแดกเหล้ากูไม่ได้แดกเบียร์
ไอ้มันไม่ใช้ปืนใช้ไม้เออมันยังอารมณ์มารวยกันได้มัน
เหล้าเหี้ยนี่อย่างแรงอะแจ็คอะ
มันก็ไม่หนักหนาแต่ความที่ความว่าปืนเนี่ย ฟักออกมาเนี่ยคือมือเหมือนมีเจตนาเข้าใจว่าเจตนาที่ไม่ดี ก็ต้องแลกกันไปข้างหนึ่งก็พูดตรงๆแล้วผมก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีแต่ปืนจะจำนำไปหมดแล้ว
ใช่ปะ
<laughs> แต่ก็พอมีไอ้พวกใหญ่ๆอยู่ก็พอมี ไอ้ไอ้ปืนสั้นน่ะจำนำไปหมดแล้ว <laughs> เข้าใจไหมเออ
ใจเย็นเพื่อน
โอเคไหมเออ ปืนสั้นจำนำไปหมดแล้วแต่ก็พอยังมีไอ้ตัวใหญ่ๆอยู่ ขโมยเสือมันไม่กลัวหรอกอย่าไปนี่เลยมัน อย่าไปยุให้มันทะเลาะกันเลย
คนสนิทเท่านั้นที่จะรู้ใช่ปะ อ่า
ว่าจะซื้อเหมือนรถถังอ่ะ แต่มันไม่ออกใบให้ดิ
ทั้งใจ
มันมีกันทุกคนเนี่ยปืนอ่ะมันอยู่ที่เขาจะกล้ายิงหรือเปล่าเข้าใจปะ
เออใช่ปะ คนจึงจะออกจากบ้านได้ค่ะ
เออ